ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการรีวิวเหรียญกษาปณ์ซึ่งวันนี้ครับเรายกตัวอย่างเหรียญกษาปณ์มาสี่เหรียญ สี่ปีพศนะครับซึ่งเป็นเหรียญชนิดสิบบาทนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญสิบบาทที่หายากนะครับ จึงอยากจะยกตัวอย่างขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่ ได้มีข้อมูล ในการที่คิดจะสะสมเหรียญนะครับว่าเหรียญกษาปณ์รุ่นนี้มีความเป็นมาอย่างไงมีลักษณะยังไงนะครับ มีราคา สูงขนาดไหนนะครับ จึงอยากจะมาแนะนำเพื่อให้เป็นแนวทางนะครับ ให้แก่นักสะสมเหรียญรุ่นใหม่นะครับได้ มีข้อมูล ที่ แนวทางที่จะเริ่มควรเริ่มสะสมเหรียญนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆครับเกี่ยวกับเหรียญทั้งสี่เหรียญนี้นะครับเราก็มาขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม ทางช่องของเรานะครับนั่นก็คือช่องแสงเทียนนำทาง เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่เหรียญแรกเลยนะครับ นั่นก็คือเหรียญสิบบาทครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ ก่อน ที่เราจะไปดูเรื่องราคานะครับเราควรจะรู้ข้อมูลของเหรียญกันก่อนนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสีราคาหน้าเหรียญอยู่ที่สิบบาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับจะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ สำหรับข้อมูลด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับจะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับบริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับ ก็จะมีอักษรเบลซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบนะครับ เบื้องล่างครับจะเป็นเลขบอกราคาเลขสิบไทยและเลขสิบอาราบิกนะครับโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาท คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับด้านขวานะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ สี่สิบเก้า ล้านนะครับ สองแสนเก้าหมื่นสองพัน เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตถือว่าไม่มากไม่น้อยนะครับ แค่ สี่สิบ กว่าล้านเองนะครับ แต่เนื่องจากว่ากรมกษาปณ์นะครับ ได้มีการเรียกเก็บคืน เหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าเยอะมากแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะเหลืออยู่อีกกี่สิบล้านเหรียญ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ซึ่งเป็นราคาที่ถือว่าค่อนข้างจะสมน้ำสมเนื้อนะครับ กับยอดผลิต ซึ่ง ไม่มั่นใจนะครับว่ายอดผลิตที่เหลือมันจะเหลืออยู่ครบหรือเปล่านะครับ เนื่องจากว่ามีการเรียกคืนเก็บ ไปเป็นบางส่วนแล้วนะครับ เรามาดูที่เหรียญต่อไปนะครับ เรามาดูที่เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญสิบบาทนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบสองนะครับ ซึ่งเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่อยาก จะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับ นักสะสมเหรียญรุ่นใหม่ ได้สะสมกันนะครับ ขนาดของเหรียญนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ที่ ยี่สิบหก มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัม ดูลักษณะทั่วไปนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ราคาที่ประเมินไว้ อยู่ที่เหรียญละ แปดสิบ บาทนะครับ ซึ่งเป็นราคาที่ยังไม่สูงเท่าที่ควรเนื่องจากว่า เป็นเหรียญที่มีอายุยังไม่มากเท่าไหร่นะครับ เรามาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ นั่นก็คือเหรียญสิบบาทรุ่นปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบหกนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับ ได้ หาสะสมกัน เพราะว่าเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ ยอดผลิตมาค่อนข้างจะน้อยนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็น เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหก มิลลิเมตร น้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับ ด้านหน้าครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชของเรานั่นเองนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญก็จะเป็นวัดอรุณราชวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับ ก็จะมีอักษรเบลครับ ด้านล่างครับจะเป็น เลขสิบไทยเลขสิบอาราบิกนะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก นี้นะครับ ยอดผลิตอยู่ที่ สิบล้านนะครับ ห้าแสนห้าหมื่นหกพัน เหรียญนะครับ ส่วนราคาที่ ประเมินมานะครับ ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ สองร้อย บาทนะครับ ซึ่งราคาก็ถือว่าสูง พอควรเหมือนกันครับ แต่ถ้าพี่น้องนะครับ ถ้าอยากจะได้ราคาที่สูงมากกว่านี้นะครับ แสงเทียน แนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับ ได้ไปหาดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ซึ่ง เหรียญลักษณะพิเศษนี้ก็อาจจะเป็นเหรียญที่แบบเนื้อเกินนะครับ ไม่ว่าจะเกินด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ ราคาอาจจะพุ่งสูงขึ้นกว่านี้ อาจจะราคาถึง หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับ ที่บุคคลสองคนนะครับ ที่จะตกลงซื้อขายกัน ระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ เราก็มาดูเหรียญสุดท้ายนะครับ เหรียญรุ่นนี้เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับ เป็นจุดไคลแม็กซ์เลยทีเดียวนะครับ เหรียญรุ่นนี้เนื่องจากว่า ยอดผลิตมา ค่อนข้างจะน้อยมากๆนะครับ เรามาดูลักษณะทั่วไปนะครับ คือเหรียญกระสาบโลหะสองสีนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ สิบ บาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหก มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ เป็นพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนก็จะเป็นอักษรเบล ซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นเลขบอกราคา เลขสิบไทยและเลขสิบอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ ส่วนยอดผลิตเหรียญรุ่นนี้นะครับ ยอดผลิตอยู่ที่ เก้าล้านนะครับ สามแสน หนึ่งหมื่นหกร้อยเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ซึ่งเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่แสงเทียนนำทางครับ อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับ ได้ควรเริ่มหาสะสมกัน แต่ถ้าพี่น้อง อยากจะได้เหรียญที่มีราคามากกว่านี้นะครับ ควรไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษ ซึ่งอาจจะมีลักษณะพิเศษแบบไหน พี่น้องนักสะสมก็น่าจะทราบกันเองนะครับ แต่สำหรับเหรียญสิบบาทนะครับ แสงเทียนแนะนำให้เก็บไว้นะครับ เนื่องจากว่า อีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับ ราคาอาจจะพุ่งสูงขึ้นกว่าเดิมอีกเป็นหลายเท่าตัว เนื่องจากว่า เหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ได้เรียกได้เริ่มมีการเรียกเก็บคืนกันบ้างเป็นบางส่วนแล้วครับ ไม่รู้ว่าจำนวนจริงๆแล้วเหลืออยู่ที่เท่าไหร่ เพราะว่าอาจจะโดนเรียกเก็บคืนไปบ้างแล้วนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ครับถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกัน สำหรับคลิปนี้แสงเทียนนำทางสวัสดีครับ